สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จะเป็นคลิปวิดีโอรีวิวรองพื้นนะคะใน ของยี่ห้อ L'oreal นะคะในลาย infallible 2 ตัวนี้ที่โชมีทั้ง 2 ตัวเลยนะคะ ก็ เริ่มต้นจากที่โชชอบตัวนี้ก่อนนะคะ แล้วก็ แนะนำนะคะ แต่ว่าหลาย ๆ คนที่อยู่ทางเมืองไทยก็ไม่รู้จะหาซื้อได้ที่ไหน เนื่องจากว่าเขาไม่มีขายที่เมืองไทย แล้วไม่นานมานี้โชไปเห็นว่าที่เมืองไทยก็มีในลายเดียวกันขาย แต่เป็นคนละรุ่นคือจะเป็นรุ่น Stay Fresh นะคะมีขายที่เมืองไทยโชก็เลย อยากจะ เอามาทดลองแล้วก็เปรียบเทียบให้ทุกคนได้ดูว่าเอ๊ะถ้าไม่มีตัวนี้แล้วใช้ตัวนี้แทนได้หรือเปล่า เหมือนกันไหมแตกต่างกันยังไงเขาดีเหมือนกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยซื้อสิ่งนี้มาทดลองใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าโชเองก็สามารถหาสิ่งนี้ได้ในนอร์เวย์นะคะสำหรับตัว infallible matte ตัวนี้นะคะ เป็นตัวที่โช เรียกได้ว่าชอบมากที่สุดในบรรดารองพื้นที่มีนะคะ 1 ให้การปกปิดค่อนข้างดีนะคะ 2 ก็ ติดทนยาวนานระดับในความรู้สึกของโชสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ คือ หลังจากที่ใช้เขาไปในทริปการท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยคือโชรู้สึกว่าเขา ติดทนดี ไม่ว่าจะไปคราวก่อนนั้นที่ไปเดนมาร์กนะคะ ก็โคเปนเฮเกนก็เอาตัวนี้ไปด้วยก็ตลอดทั้งทริปก็คือไม่ต้องเติมหน้าเลยไปฮัมเบิร์กก็เอาเขาไปด้วยไปทดลองใช้ก็ดูซิว่าเขาแบบติดทนยาวนานอะไรยังไงก็โอเคมากๆนะคะ ไปทดลองงานอยู่ที่canteen นะคะ เป็นงานห้องครัวที่แบบต้องทำกับข้าวตลอดทั้งวันใช้สิ่งนี้ดีมากนะคะ คือในความรู้สึกโชก็คือเขาติดทนดีในระหว่างวันนะคะ คืออาจจะไม่ได้fresh เหมือนตอนที่เราลงรองพื้นใหม่ๆ แบบนี้นะคะ แต่ว่าโดยรวมแล้วหน้าเราโอเค หน้าเราดูดีก็เลยเออค่อนข้างที่จะชอบรองพื้นตัวนี้นะคะ ตัว finishing อาจจะไม่ใช่ finishing ที่โชว์โปรดปรานมากนัก เนื่องจากเป็นคนผิวแห้งนะคะ แล้วก็ชอบที่จะใช้รองพื้นที่แบบ ความมีความฉ่ำความ glow ดูผิวดูมีสุขภาพดีอะไรประมาณนี้เนาะแต่ตัวนี้เป็นเนื้อ matte แต่ว่าก็เป็น matte ที่ไม่ได้ทำให้หน้าของโชแห้งเพิ่มเติมก็เลย ก็ถือว่าโอเคนะคะ ผ่านได้นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ ชื่อของเขาบอกเลยว่าเป็น stay fresh นะคะ น่าจะในความรู้สึกของโชคือน่าจะให้ความ fresh นะคะ คือ finishing ของเขาน่าจะเป็นแนว natural ออกไปทางแบบ dewy ทาง glow อะไรประมาณนี้ซะมากกว่านะคะ คือเดาเอาเองเนาะว่าคุณภาพเขาใกล้เคียงกัน แต่อาจจะต่างกันที่ finishing เท่านั้นเองนะคะ ซึ่งวันนี้เราจะมาพิสูจน์กันนะคะ ก็วันนี้โชว์ได้มีการทำ demo ไป เดี๋ยวโชว์จะใส่คลิป demo ไว้ต่อจากนี้นะคะ คืออันนี้เป็นรองพื้นที่โชว์ใช้ทั้งสองตัวคือข้างนี้ลงตัว matte แล้วก็ข้างนี้ตรงลงตัว stay fresh นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นหน้าที่เราแต่งมาประมาณ 10-15 นาทีได้แล้ว ทุกคนก็จะเห็นว่าออกมาประมาณนี้นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะก็สำหรับข้างนี้นะคะโชจะลงด้วยตัว infallible matte นะคะแล้วก็ข้างนี้จะลงด้วยตัวStay Fresh นะคะก็มาดูกันว่าสองข้างนะคะสองรองพื้น2ตัวนะคะลงกันคนละข้างแล้วเขาจะมีความแตกต่างกันยังไงเนาะสำหรับตัวอุปกรณ์ในการลงนะคะโชจะใช้ตัว Beauty Blender ซึ่งเป็นวิธีหรือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ชอบมากที่สุดสำหรับรองพื้น2ตัวนี้นะคะจากที่ได้แบบทดลองมาหลายสิ่งหลายอย่างเนาะ ทั้งแปรงเอยทั้งแบบ อะไรต่างๆเอยก็ ชอบที่สุดคือเป็นตัว Beauty Blender นะคะก็อันนี้จะเป็นตัวแมทที่โชบีบออกมานะคะก็จะเป็นในลักษณะของการแต้มก่อน จะเกลี่ย สีของเขาค่อนข้างที่จะพอดีพอสมควรนะคะสำหรับตัวแมทนะคะ ก็เดี๋ยวโชว์ขออนุญาตเติมตรงจุดที่แบบ ค่อนข้างที่จะเห็นกระเยอะนะคะช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบกระเยอะที่สุดของโชว์คือเป็นบริเวณโหนกแก้ม ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัว infallible matte นะคะ จะสังเกตว่าก็เป็น matte finish นะคะก็จะเห็นว่าไม่มีความวาวไม่มีอะไรเลยก็คือเป็นเนื้อ matte เนื้อด้านนั่นเองนะคะการปกปิดก็ ปกปิดระดับ medium ปานกลางนะคะเอาล่ะเดี๋ยวเราก็จะมาลงอีกข้างหนึ่งนะคะตัวนี้ก็จะลงด้วยตัว stay fresh เนาะก็ต้องเขย่าขวดก่อนนิดนึงนะคะแล้วก็บีบออกมา หนึ่งพัมได้ประมาณนี้นะแต่ว่าเราจะทาแค่ครึ่งหน้าเราอาจจะใช้ไม่หมดนะรู้สึกว่าจะบีบมาเยอะเกินไป นะคะ สำหรับตัว Stay Fresh เนี่ยจะมีกลิ่นสักนิดหนึ่งเนาะเป็นกลิ่นที่ กลิ่นเบาๆ ที่ไม่ได้แบบระคายเคืองอะไรคือเป็นกลิ่นที่เหมือนจะแบบกลิ่นหอมนิดนึงอ่ะ มีเซนส์นะคะมีแบบว่าเบาๆเบามากๆไม่ได้แบบ ถ้าดมดีๆถึงจะรู้ว่ามีกลิ่นอะไรประมาณนี้นะ แสงอาจจะมีการเปลี่ยนนิดนึงนะเพราะว่าแดดเขาแบบเมฆเปลี่ยนทิศอะไรประมาณนี้ ปกปิดดีฮะนะคะ สีใช้ได้เลยนะคะคือทั้งสองสี เป็นชื่อสีคนละสีที่เขาบอกมาแต่ว่าพอเอามาทาแล้วก็ดูไม่แตกต่างนะว่าแบบข้างนี้เป็นอีกรองพื้นตัวหนึ่งแล้วก็ข้างนี้เป็นรองพื้นอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะคะตัว finishing เนี่ยคือ ค่อนข้างที่จะ ลงตอนใหม่ๆเนี่ยรู้สึกว่าดูไม่ค่อยแตกต่างกับตัวแมทนะคะแต่ว่าคือนิดเดียวอะความต่างคือโชว์เท่าที่มองตอนนี้นะคือเขาก็มีความเป็น glow หรือว่าฉ่ำมากไหมเนี่ยไม่ได้ถึงขนาดนั้น แต่ก็มองออกว่าดูข้างนี้จะด้านกว่านิดนึง คือจะมีความ matte กว่านิดนึงนิดเดียวนะคะ แทบจะแบบ ไม่เห็นความแตกต่างโชว่านะคะ ในเรื่องของ finish นะคะ หลังจากที่ลงใหม่ๆเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่า ผ่านไปสักชั่วโมงหนึ่งหรือว่าครึ่งชั่วโมงเนี่ยคือ ตัวรองพื้นเวลาเขาทำปฏิกิริยากับผิวแล้วเขาอาจจะมี การเปลี่ยนแปลงไปก็ได้ แต่ในเรื่องของการปกปิดทั้งคู่ปกปิดดีทั้งคู่จากที่ทุกคนเห็นนะคะ คือหน้าโชว์เป็นคนสภาพผิวที่มีกระแดดนะคะ กระเนื้อนะคะ ก็ ปกปิดได้ดีนะคะ ระดับ medium แล้วก็สามารถที่จะบิวได้ด้วยก็คือ ลงทับเพื่อให้ได้การปกปิดที่เพิ่มมากขึ้นได้ด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวโชว์นะคะจะไปแต่งหน้านะคะ ก็คือเมื่อสักครู่ที่ลงรองพื้นไปโชว์ไม่ได้มีการลง primer อะไรเนาะก็ลงครีมบำรุงปกติ ลงครีมกันแดดปกติ แล้วก็ใช้รองพื้นเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวโชว์จะไปแต่งหน้าเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไม่มีการเซตด้วยแป้งอะไรยังไง ก็จะปล่อยรองพื้นไว้อย่างนี้แหละ ให้เขาแบบเซตตัวของเขาเองนะคะ แล้วก็จะแต่งหน้าเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าระหว่างวันเขาจะเป็นยังไงกลับมาแล้วค่ะ อันนี้ก็คือเป็นลุคการแต่งหน้าที่โชว์แต่งไปนะคะ เมื่อสักครู่ใช้เวลาไปประมาณก็ประมาณ 10 ถึงประมาณ 10ถึง15 นาทีนะคะ ในการลงไปแต่งหน้านะคะ ก็ออกมาได้ประมาณนี้นะคะ อย่างที่บอกไปนะคะ ที่แต่งหน้าเมื่อสักครู่ยังไม่ได้มีการเซตด้วยแป้งแต่อย่างใดนะคะ ก็มีการลง bronzer ลงที่ปัดแก้มนะคะ ที่เห็นวาวๆตรงนี้จะเป็น ที่ปัดแก้มนะคะ คือเป็นวันนี้โชว์ใช้ Hourglass Mood Exposure ก็จะมีความวาวความ glow สักนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีการ contour highlight สันจมูก ทาปากปกติ แต่งตาปกตินะคะ ไม่ได้เซตด้วยแป้งก็ประมาณนี้ที่ทุกคนเห็นก็ผ่านไป 15 นาทีเขาก็ยัง โอเคนะคะ นั่นแหละค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์กันก่อนนะคะสำหรับรองพื้น 2 ตัวนี้นะคะ ก็ตัว matte นะคะ packaging เขาจะมาในรูปแบบของพลาสติกเป็นแบบ tube ๆนะคะ เป็นหลอดเนาะ โชว์รู้สึกว่าเขาง่ายต่อการพกพาเวลาถ้าเราจะเดินทาง เนื่องจากว่ามันไม่ใช่ขวดแก้วไม่ต้องกลัวแตกนะคะ แล้วก็ในส่วนของ packaging ที่เป็น tube เป็นหลอดอะไรประมาณอย่างเงี้ยโชว์ว่าเขาก็ใช้ง่ายดีคือเขาบีบออกมาแบบได้ง่ายคือด้วยความที่เนื้อผลิตภัณฑ์ไม่ได้เป็นเนื้อน้ำเนื้อเหลวที่เราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะสกปรกคือด้วยความอย่างเงี้ยคือเราทำในลักษณะนี้เขาก็หยดออกมาแค่นี้คือ ถ้ามันเป็นน้ำอ่ะมันอาจจะดูสกปรก เลอะเทอะอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะแต่ว่าสำหรับรองพื้นตัวนี้นะเนื้อรองพื้นเขาค่อนข้างเข้มข้นก็เลยไม่เกิดปัญหาว่ามีการสกปรกอะไรประมาณยังไงเนื้อผลิตภัณฑ์ก็จะเป็น อย่างที่บอกไปเป็น liquid นะคะแต่ว่าเป็น liquid ที่ค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะคะไม่ได้เหลวเป็นน้ำเนาะเกลี่ยง่ายไหมนุ่มลื่นเกลี่ยง่ายค่ะนะคะก็ประมาณนี้ นะคะสำหรับตัว Stay Fresh นะคะมาในรูปแบบของขวดแก้วนะคะ มีฝาปิดมีหัวปั๊มให้ก็สะดวกต่อการใช้งานเช่นเดียวกันแต่ว่าในเรื่องของการพกพาเดินทางก็อาจจะต้องระมัดระวังสักนิดหนึ่งนะคะ หนึ่งก็ลักษณะของหัวปั๊มเนี่ยปั๊มออกมา1ปั๊มก็ใช้ได้เยอะนะคะก็ นี่คือ1พัมสำหรับส่วนตัวโชว์แล้ว1พัมคือใช้ได้ทั่วหน้านะคะ ในเรื่องของการเกลี่ยนะคะ ก็เกลี่ยง่ายเหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อผลิตภัณฑ์คือเหลวเหมือนกันนะ ไม่ได้เป็นน้ำคือไม่ได้ไหลนะคะ เหลวเหมือนกัน แล้วก็เกลี่ยง่ายเหมือนกันนะคะ อันนี้คืออีกสีหนึ่ง นะคะเกลี่ยออกมาก็จะประมาณนี้การปกปิดค่อนข้างที่จะดีพอสมควรในเรื่องของ การปกปิดนะคะ ส่วนในเรื่องของ finishing นะคะก็แตกต่างกันเนาะนะคะ ตัวนี้ก็คือเขาเคลมออกมาว่าเป็น matte finishing ก็คือให้ความ matte ความด้านนะคะ ส่วนตัวนี้เขาชื่อเขาบอกว่าเป็น stay fresh นะคะ โชเดาว่าน่าจะเป็นออกแนว natural เป็นแนวfresh คือให้ความ fresh คือ glow หรือว่า dewy อะไรประมาณนี้มากกว่า และเรื่องของการปกปิดนะคะ ก็เท่าที่ทุกคนเห็นนะคะ รองพื้นทั้งสองตัวให้การปกปิดระดับ medium นะคะ ปกปิดพอๆกันนะคะสำหรับ จากที่ทุกคนเห็นใน demo มาแล้วก็คือโชว์พื้นผิวเป็นคนที่มีกระแดดกระเนื้อนะคะ ซึ่งรองพื้นสองตัวนี้ก็คือปกปิดได้ดีนะคะ ดีเกือบเกือบ full เลยก็ว่าได้นะคะ อันนี้คือโชว์ไม่ได้มีการใช้ คอนซีลเลอร์อะไรเพิ่มเติมแต่อย่างใดในการปกปิดจุดด่างดำนะคะ ก็แค่ใช้รองพื้นสองสิ่งนี้1 layer เท่านั้นด้วยนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ถัดมาในเรื่องของราคานะคะ ก็สำหรับราคานี้คงแล้วแต่ว่าซื้อที่ไหนเนาะส่วนตัวเองซื้อที่ประเทศนอร์เวย์ก็ค่อนข้างที่จะแพงกว่าชาวบ้านเขาสักนิดนึงนะคะหลอดนี้ซื้อได้ที่ซื้อที่สนามบินด้วยถือว่าถูกกว่าตามราคาร้านค้าทั่วไป ถ้าราคาร้านค้าทั่วไปจะอยู่ที่ประมาณ 179 โครนประมาณนี้ก็เป็นเงินไทยก็ประมาณ 600-700 บาทนะคะ อันนี้ก็ราคาประมาณเดียวกันนะคะ ประมาณ 179 โครนอะไรประมาณนี้ก็ 600-700 บาท ราคาถ้าคิดเป็นเงินไทยนะคะ แต่ว่าถ้าซื้อที่อื่นอย่างเมืองไทยหรือว่าอเมริกาก็อาจจะถูกกว่านี้นะคะ ในเรื่องของการติดทนยาวนานนะคะ วันนี้เราก็จะมาดูประสิทธิภาพของรองพื้นกันว่าระหว่างวันเขาเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยว ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงกับอีก 51 นาทีนะ ประมาณเที่ยง 50 เกือบบ่ายโมงเนาะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ผ่านไปสัก 2-3 ชั่วโมงก็จะมาเช็คกันว่าหน้าตาโชว์เป็นยังไงนะคะสำหรับกิจกรรมที่จะทำในวันนี้ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็จะไปทำอาหารกลางวันแล้วก็ทานอาหารกลางวัน แล้วก็เดี๋ยวจะอาจจะมีการอัดคลิปอีกสักหนึ่งคลิป แล้วก็ทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นในบ้านนะคะ ก็เดี๋ยว เราจะมาดูกันนะคะว่ารองพื้นของเราเป็นยังไงระหว่างวันนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาอัปเดตกันอีกรอบนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วนะคะ คือ 20:05 น.นะคะ ก็ หลังจากที่เราแต่งหน้ากันไปก็คือตั้งแต่ตอนประมาณเที่ยง 50 ประมาณบ่ายโมงเนาะก็สภาพหนังหน้าก็เป็นแบบนี้นะคะ กิจกรรมที่โชว์ทำก็คือหลังจาก ช่วงประมาณบ่าย 3โชว์ออกไปอีเคียมาออกไปซื้อของนะคะ ไปดูดอกไม้นะคะ กลับมาบ้าน ประมาณ 6:30 นะคะ ก็ทำกับข้าวทำอาหารเย็นทานข้าวนะคะ ก็ ที่เห็นนะคะนี่คือกิจกรรมที่ทำมาตั้งแต่ ที่โชว์แต่งหน้าไปนะคะ ทานข้าวก็มีปากเลือนบ้างก็สิ่งที่เติมก็แค่ปากนะคะส่วนใบหน้าของเราก็อย่างที่ทุกคนเห็นในกล้องตอนนี้นะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็น ตัว matte นะคะ infallible matte เนาะก็จะเห็นว่า อันนี้โชว์ยังไม่ได้ทำอะไรกับหน้าเลยนะคือไม่ได้มีการซับหน้าอะไรยังไงเลยเติมแป้งอะไรยังไม่ได้ทำอะไรเลยก็แต่งหน้ายังไงก็ปล่อยไว้อย่างนั้นเลยนะคะก็จะเห็นว่า ยังไม่มีความมันเนาะแต่ว่ารู้สึกได้ว่ามีความวาวเกิดขึ้นที่ตรงบริเวณจมูกไม่รู้ว่าทุกคนจะมองเห็นหรือเปล่านะคะส่วนฝั่งนี้นะคะก็ เป็นตัวฝั่ง Stay Fresh นะคะก็ยังคงมีการปกปิดอยู่เมคอัพอะไรต่างๆก็ยังอยู่นะคะก็ถือว่าการติดทนยาวนานของทั้งคู่เนี่ยพอๆกันนะ กลับมาอัปเดตกันรอบสุดท้ายนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม 50 แล้วนะคะเกือบ 5 ทุ่มแล้วเนาะก็ตั้งแต่ที่เราแต่งหน้ากันก็เกือบบ่ายโมงนะคะจนถึงเวลานี้ก็ประมาณ9 ถึง 10 9เกือบ10 ชั่วโมงนะคะเมคอัพของเราเป็นยังไงก็เท่าที่โชว์ดูในกระจกตอนนี้นะคะการปกปิดยังคงมีอยู่นะคะแล้วก็ ในส่วนของ เขาเรียกว่า bronzer หรือว่าที่ปัดแก้มหรือว่าเมคอัพก็ยังดูโอเคอยู่นะคะที่รู้สึกได้นะคะคือตรงบริเวณจมูกมีความมันเกิดขึ้นไม่ใช่ความมันมีความวาวเกิดขึ้นนะคะแต่ก็ไม่ได้รู้สึกว่า อยากจะต้องอยากซับหน้าอะไรประมาณนี้นะคะ แค่รู้สึกว่าตรงช่วง หน้าผากมีวาวนิดหน่อยแล้วก็ตรงบริเวณจมูกนี่มีวาวนิดหน่อยนะคะแล้วก็ฝั่งที่เป็น Stay Matte นะคะ ด้วยความที่ฝั่งนี้โชว์มีกระเนื้อเยอะแล้วก็เป็นกระลักษณะที่แบบว่านูนออกมาจากผิวหนังนะคะก็รู้สึกว่า ความนูนเนี่ยโผล่ขึ้นมาชัดขึ้นอะไรประมาณนี้แต่ว่า ก็โผล่ขึ้นมามากขึ้นจาก ชั่วโมงแรกที่โชว์ลงรองพื้นนะคะแต่ว่าก็ยังปกปิดดีอยู่นะคะแล้วก็ bronzer หรือว่าที่ปัดแก้มก็ยังอยู่เหมือนเดิมเนาะฝั่งนี้เป็นตัว Stay Fresh นะคะก็การปกปิดก็ยังดู ดีอยู่นะคะ bronzer ปัดแก้มก็ยังอยู่นะคะความแตกต่างระหว่างรองพื้น2ตัวนะคะก็คือฝั่งนี้ที่เป็น matte กับฝั่งนี้ที่เป็น Stay Fresh นะคะแตกต่างกันยังไง ในความรู้สึกของโชจากที่ได้ทดลองในวันนี้นะคะโชรู้สึกว่าเขาไม่ได้แตกต่างกันแบบโดดเด่นชัดเจนมากมายนะคะคือถ้าไม่บอกว่าใช้รองพื้นคนละตัวทุกคนมองหน้าโชตอนนี้ก็คงคิดว่าเป็นรองพื้นตัวเดียวกันอะไรประมาณนี้เนาะคือตอนแรกก็นึกในใจตอนแรกเข้าใจว่าตัว Stay Fresh เนี่ยจะให้ความ glow ความฉ่ำอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าเขาก็มีความเป็นธรรมชาติอะแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าฉ่ำ glow จนแบบเห็นชัดเจนนะคะส่วนตัว matte ก็คือไม่ได้ matte จนรู้สึกว่าหน้าแห้งกร้านอะไรประมาณนี้คือโดยรวมแล้วก็ยังดู ดูเนียนเป็นธรรมชาตินะคะ ให้การปกปิดดีติดทนยาวนานนะคะ อันนี้หลักๆของเราเลยนะคะ ที่เราแบบเห็นชัดเจนก็คือว่าปกปิดดีติดทนนะคะ ก็ประมาณนี้ในส่วนของรองพื้น L'oreal Infallible นะคะสำหรับการรีวิวของโชว์ก็หวังว่าข้อมูลจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ แล้วก็ สำหรับการรองพื้นรีวิวรองพื้นเนี่ยต้องขอบอกก่อนว่า รองพื้นแต่ละตัวเวลาไปใช้กับผิวแต่ละสภาพผิวคือให้ผลลัพธ์ออกมาแตกต่างกันนะคะ ก็คืออย่าเชื่อโชว์ในทีเดียวว่ารองพื้นมัน อะไรยังไงนะคะ คือหมายถึงว่า อย่าเชื่อโชว์ 100% นะคะกับการรีวิว ในครั้งนี้นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเอาไปใช้กับสภาพผิวอื่นก็อาจจะให้ผลลัพธ์ที่แบบ แตกต่างกันออกมา ฉะนั้นก็เอาเป็นว่าดูเก็บข้อมูลไว้แล้วก็เอาไปปรับใช้ให้ตรงกับสภาพผิวของแต่ละคนดีกว่านะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรจะไปทดลองใช้ดูก่อนนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกอะ ความชอบของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน แล้วก็สภาพผิวก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้น รองพื้นก็เลยจะออกมาให้ผลลัพธ์ที่แตกต่างกันไปแล้วแต่นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็นั่นแหละค่ะสำหรับการรีวิวของโชว์ก็หวังว่า ทุกคนคงจะชอบกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงต้องขออนุญาตลาไปแล้ว เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ
Can you shake this all night? Shoot my breath to the highest height. Tell your truth or dress a lie. Is this